คาราบาวแจกหนักต่อเนื่องไม่มีพักเรายืนหยัดเคียงข้างคนไทยจับล้านครั้งที่สิบเก้าพุธที่เก้ากรกฎาคมนี้อย่าช้าคุณอาจเป็นเศรษฐีทองล้านคนต่อไป
นี่น้องดอมเคยได้ยินไหมคะพระท่านเนี่ยบอกว่าถ้าอยากได้บุญเนี่ยให้ทานเยอะๆพี่เนี่ยก็เลยทานตลอดวันค่ะแต่ไหนไม่รู้สึกว่าได้บุญแต่ได้ความบวมมาแทนนะคะ
ครับ อ๋อ อ๋อ พี่ชิสาอันนั้นน่าจะคนละทางแล้วละครับผมว่าทำบุญไปด้วยเขียนบีบส่งไปด้วยอันนี้สิมีสิทธิ์รับโชคแน่นอนกับกิจกรรมบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสี่
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสี่
คาราบาวแจกหนักต่อเนื่องยันสิ้นปีนะครับและเมื่อวานเราเพิ่งได้เศรษฐีทองล้านคนที่สิบแปดไปเองเรียกว่ารับโชคใหญ่จากคาราบาวไปพลิกชีวิตเลยแหละครับแต่ถ้าใครอยากโชคดีแบบนี้หรืออยากลุ้นมอไซค์ไปต่อยอดสร้างอาชีพต้องทำยังไงครับสาวบาวแดง
ง่ายๆเหมือนเดิมค่ะ แค่เขียนบีบส่งฝาคาราบาวแดง หรือฝาคาราบาวคันโซ ที่กล่องรับฝาชิงโชค ตามร้านค้าที่ร่วมรายการ หรือส่งมาทางตู้ปนค่ะ
ส่วนตอนนี้ได้เวลามาลุ้นผู้โชคดีที่จะได้มอไซค์ไปต่อยอดสร้างอาชีพจากคาราบาวคันที่ หนึ่งพันสี่สิบเก้า กันแล้วใครจะโชคดีไปลุ้นกันเล
ไปเล
ย
ย
ฝาคาราบาวแดงฝาคาราบาวคันโซก็ลุ้นได้วันนี้มอไซค์จะเป็นของใคร
ได้หรือยังเอ่ยได้หรือยังถ้ายังไม่ได้เราต้องโกยต่อได้แล้
ยินดีด้วยค่ะ
ว
ผู้โชคดีก็คือคุณสถิตเอี่ยมอำไพจากจังหวัดสมุทรสงคราม
กติกาลุ้นล้านและมอไซค์สามร้อยคันง่ายๆแค่เขียนบีบส่งฝาคาราบาวแดงหรือฝาคาราบาวคันโซส่งที่กล่องรับฝาชิงโชคและร้านค้าที่ร่วมรายการแปดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด